สวัสดีครับ สำหรับเจ้า Toyota Veloz นะครับ ทางผมได้ ใช้จนครบระยะ ทาง หมื่น กิโลเมตรนะครับ จริงจริงๆยังอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ ทางผมเองก็ได้ นำรถเข้าตรวจเช็คก่อนนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วนะครับ การใช้งานของเราเนี่ยมันจะมีมันจะมีการติด เครื่องนะครับ คือสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็จอดเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะจอดรอ เวลาไปซื้อกับข้าวหรือว่าลงแวะซื้อของข้างทางนะครับ หรือรอรับลูก ก็จะมีการสตาร์ทรถบ้าง เพราะว่าอากาศสภาพมันค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้สตาร์ท นานๆ แล้วก็ในจุดที่ มีผู้อาศัยอยู่บริเวณรอบข้างนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างมลพิษ แล้วก็เป็นการรบกวน ท่านอื่นเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการสตาร์ทรถก็ต้องระมัดระวัง อของทางผมเองได้นำไปเช็คนะครับ ก็อยู่ที่ระยะ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ สำหรับการเช็คระยะ หมื่น กิโลนะครับ หรือว่าเมื่อครบ หก เดือน มักจะมีเพื่อนๆถามกันในกลุ่มนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาท จริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่านะครับ ยอดมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะรวม แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางศูนย์แนะนำให้สลับยางและถ่วงล้อถ่วงยางด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเห็นด้วยนะครับ เพิ่มมาอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วทางผมเองได้ทำการนัดหมายก่อนนะครับ มันก็จะได้ส่วนลดนะครับ ส่วนลด จากที่ผมนั่งดูนะครับในห้อง พัก รอรับรถเนี่ย เห็นช่างเขาทำการถอดล้อนะครับ นำไปสลับ แล้วก็เห็นว่ามีการถอดผ้าเบรกออกมานะครับทำความสะอาด หรือว่าทำการหล่อลื่นไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ ในส่วนของการ งานบริการของช่างณจุดนั้น ซึ่งผมมองว่ามันมันคุ้มนะครับสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จริงๆผมเจอเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ ลงลง ใบเสร็จนะครับในการ เข้าเช็คระยะนะครับ หมื่น กิโลเนี่ย บางท่านเนี่ยสลับยางถ่วงล้อถ่วงยางเนี่ยนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทก็มีผมก็ผมก็มองว่ามันแพงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันแต่ละศูนย์แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าพอหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บผมก็ตัดสินใจทำเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้แพงนะครับ เราไปทำด้านนอกก็ น่าจะใกล้เคียงกันแถม ใช้บริการที่ศูนย์ก็มีในเรื่องของการรับประกันด้วย แล้วช่างก็เช็คเรื่องระบบเบรกให้เรานะครับ อ่า จริงๆระยะทาง หมื่น กิโลนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า น้ำมันเครื่อง จะใช้เป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กรองแล้วก็ประเก็นถ่ายนะครับ หลักๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยอดค่าใช้จ่ายจริงๆจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ของผมเพิ่ม อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ส่วนลด สิบห้า บาท เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อ่า มันจะมีใบตรวจสุขภาพรถให้เราด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ ก็จะแจ้งรายละเอียดนะครับ ในเกี่ยวกับสุขภาพของแบตเตอรี่เรานะครับ แจ้งค่า ซี ซี เอ นะครับ รวมทั้งสภาพยางรถยนต์นะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ความหนาผ้าเบรกนะครับ ความบิดเบี้ยวของจานเบรก สำหรับสิทธิ์การใช้ฟรีค่าแรงนะครับ ของ Toyota Veloz จะสามารถเข้าเช็คระยะฟรีนะครับ ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ก็คือฟรีค่าแรง มารวมมาดูยอดรวมนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเช็คระยะ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ของผมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดบาทสิบสี่สตางค์นะครับ มันจะรวมแวตด้วยนะครับ จริงๆถ้าไม่ ไม่สลับยางไม่ถ่วงล้อใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ